สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์นอสุภูสุคนรีวิวพิณก่อนส่งนะครับ ตัวนี้ไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นพิณไฟฟ้าโปร่งไฟฟ้าไม้แต้ดำแบบขุดนะครับ วงจรแบบ Fishman อย่างดีเลยนะครับ ผมสามารถตั้ง tuner ตั้งเสียงในตัวได้นะครับ มีย่านเบสกลางแหลม แล้วก็มีเอฟเฟกต์ตรงนี้ให้เลยนะครับผม เสียงดีแต้ดำแบบขุดนะครับ ผมสวยงาม เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เฟดแบบโค้ง inlay สีขาว เฟดโค้งแบบกีตาร์นะครับเนี่ยครับโค้งแบบนี้อย่างสวยเลยนะครับ มีเหล็กดามคอกันคอโก่งลูกบิดสีทองอย่างสวยหัวไม้แต้ดำอ่ะฟังเสียงครับตัวนี้จัดส่งไปเอ่อขอนแก่นนะครับผมอ่ะฟังเสียงโปร่งไฟฟ้าก่อนเสียงดีครับอ่ะดูเฟสสุดท้ายนี่ครับเสียงออกปกตินะครับ แล้วก็ไม่เพี้ยนด้วยอ่ะฟังภาคปกติฝากโปร่งธรรมดาครับอ่ะขยับกล้องเข้ามานิดนึงเด้อฟังโปร่งธรรมดานะครับนะครับ อันนี้โปร่งธรรมดาออกทุกเฟสครับอ่ะ